ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลง ทางด้านขวามือของขบวนรถนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถนะครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ เร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองหยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สุไหงโกลกปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายา
ชัด
บางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตาม
ชัดดีนะ
ฮะ
ลำดับครับ
เครื่องชัดดี
ครับ
แล้วนี่เข้าไปส่งไหน
YouTube อะฮะ
แล้วเป็นไงลูกพี่ได้มุ่งมั่น
<laughs> น่าจะได้ออกทำงานแล้วล่ะฮะ
อ่า ไปทำงานแล้ว
ในตัวแอร์ปรับปรุงใหม่มาด้วยนะครับ
เดี๋ยวอร่อยลงยูทูบด้วยสถานีบ้านโป่ง
<laughs>
ได้นะ
ครับ
ลูกค้าดูประสงค์ไม่มา
ขึ้นรถไปแล้วมั้งฮะ